สแนปเสร็จเตรียม Pro League ต่อโอ้โหโดนเคี่ยนไปหนึ่งทีลิง สอง สามเอาได้เอาดิ Let's go baby let's fight bitch เอาไป เอาไปอุ้ยผมตีคีเอาไป เอาไป เอาไป Let's go bitch โอเคผมฮิวเขาก่อนเขาจะตายแล้วทุกคนตีคลิปตีคลิปตีคลิปโอ้ เพราะเขาจะสองแล้วเขาจะฆ่าคุณไงล่ะคุณพ่อไหวเอ้ยหนีไปไหนอะอ้าวโอเคเทรสกำลังงงยิงยิงมาดิมาดิกูสู้ตัวตายไอ้เหี้ยเย็ดเคโดนไป โดนท่านี้ โดนฝ่ามือแมวอรหันต์ไอ้เหี้ยใช่ไหมเออ เออ เขาน่าจะพิมพ์อยู่แล้วพิมพ์ว่ามึงจะล้านกู2 คิวทำไมก็กูแบกไงกูเลยล้านได้ทำไมอ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ย ก็กูเป็นคนทำเองอ่ะเออชี้ผายแล้วสู้ได้เนาะ ชิปหายละ นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยไปดิครับผมเมื่อกี้อันท่าหนึ่งผมไม่โดนมาดิ ยิงชิปหายแล้วทุกคนเขาไม่จะไม่ตายว่ะมันจะไม่พอโอ้ไอ้เหี้ยอีเวลินแม่งแอบแซบอีกแล้วฮะ โอ้ตายตายมึงยืนทำเหี้ยอะไรอยู่วะมึงยืน act อีกแล้วเหรอ ฮะ มันไม่ได้ดูเท่เลยนะเว้ยเฮ้ยยืน act อย่างนั้นนะกูบอกให้ แล้วมึงก็ตาย ที่ช็อตอย่างนี้มึงกล้าเดินสู้ดิเฮ้ยเออจบ ง่าย แล้วมึงหนีทำโอ้โห ไปสู้ดิโอ้โห กูกดยอมกดยอมไปไปไปแพ้แพ้ไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห เฮ้ยกูไม่เล่นแล้วจริงๆไอ้เหี้ยแพ้ไปเลยกูไม่แคร์ด้วยไอ้เหี้ย กูไปชนะเกมอื่นได้ มึงสลิงเข้าไอ้มึงสลิงออกแล้วมึงแฟดเข้าทำบิดาบารดาเหรอ โกงจัดมาแล้วครับผมทุกคนจุดเริ่มต้นของจุดจบ โอ้โหสวยครับคุณพี่ ไม่สมัยด้วยยาโอกกูว่ามึงได้หมดว่ะจากประสบการณ์ตรงกู เฮ้ยกูเริ่มไม่มาอ้าวกูฮิวแล้วมึงแฟดออกอีกแล้วโอ้โหพายุโอ้โหเท่มากเท่ไม่ไหวอุ้ยเข้ามึงอย่าพากูตายนะเฮ้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์สละเครื่องสละเครื่อง อย่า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 เลยอย่าเลยอย่าเถิดอันนี้คืออะไรครับ อันนั้นไม่ อันนั้นเดินแบบใช่ไหมวารัตอันนี้เคสลินเป็นนายแบบยืนแอคอยู่ ยืนกอดอกใส่แว่นอยู่เยดโดเคลินแฟรงค์เท่ชิบหายเลยมึงโดนรถถังฆ่าตายแน่นอนกูดูทรงแล้ว ไม่ใช่แอดกับหลอกที่ฆ่ามึงโอ้โห เยโดเยโดไอ้เหี้ยเคลินแฟรงค์เคลิน1-1เคลินเข้าหลัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยกินน้ำอะไรเปล่ามีน้ำกระเจี๊ยบปะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบโอเค ลงหนึ่งอย่าสไลด์ดิเวลาเข้าหลังอะเวลาเข้าหลังอย่าสไลด์เพื่อนใช่ไหมะแฟดสวยครับเอาแล้วคุณเฮ้ยสวัสดีครับคุณโจจิเฮ้ยไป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  ไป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 รอก่อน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 เงี้ยวฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิอ้าวช้าอีก ไม่อาศัยจังหวะอ้าวงง โอเคอุ้ยผมได้ ไปครับ ไปครับลากให้ผม มันไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับ โดนกูไป อุ้ยซีซีหมดแล้วออกมาเอาเกราะแล้วก็ติดโล่ครับโอ้โจโอเคเพื่อนวิ่งโอเคครับผมซื้ออะไรต่อดีเจาะเกราะเวทครับเพราะทุกคนมีค่าการเวทโดยปกติอยู่แล้วก็ซื้อได้ I heard pay phone คามิวไง ทีมค่า18 0 kill 0 assist Holy shit มึงสมัยแป้งโชว์กูได้ปะกูกราบมึงเลย มันจะโคตรคอนเทนต์อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคามิวไปไหนอีกอะ เอาละกูเอาละกู เอาละกู เอาละ เดี๋ยวได้อีกโอ้0 assist อยู่ดีโอ้โห เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊บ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  เดือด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  เดือดเดือดเดือดไปแล้วไอ้เหี้ยรับกูด้วยรับกูด้วยรับกูด้วย อย่าไล่นะ ถอยถอยถอยให้เร็วที่สุดถอยให้ไกลที่สุด อ้าวยืนแอคอีกเอางงอ่ะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเลิกของมึงละ One more fucking love song music Wow I'm at that fair phone. Oh, fuck that shit. I'm at that
What a shame with a god big. I don't really good game, but it was the last shot. But oh yeah, oh shit.
มึงศูนย์ assist ศูนย์ kill ศูนย์มาก่อนนะ
Surprise, motherfucker.
อ้าวเหี้ยไป มึงทำอะไรครับพี่มึงทำอะไร มึงทำอะไร โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้องกูไม่ไหวแล้ว โอ๊ยกูไม่ไหวแล้วโอ๊ยกูเจ็บท้องไปหมดอย่าหยุดหยุดหยุดออกมาก่อนครับพี่กูขอร้องกูขอร้องไปไปไม่มึง ไปเปิด Payphone ฟังต่อ ให้พวกกูสู้กันเถอะ มึงไปฟัง Payphone ไปตีกบตีหมากินหินเหี้ยอะไรของมึงเถอะจริงๆมึงอย่าสู้เลยกูขอร้อง ไอ้ไปมึง assist แรก assist แรกไป assist แรกไปได้ไหมไม่ได้อีกแล้วครับผมโอ้โหน่าสงสาร น่าสงสารจริงๆโอเค ไอ้เหี้ยไอ้แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านถอดทุกอย่างก่อนไอ้แรกบอลลอนไอ้แรกบอลลอน อะไรบอลลอนอะไรบอลลอน ใช่เหรอใช่เหรอ โอ้ โอ้ยิงสลิงใส่บาลอนโอ้ โอ้บอยสไปเดอร์แมน แป๊บนึงนะครับขอเซตไฟใหม่ก่อนเอาไปยาสุเดี๋ยวผมจะ เอาไป คามิวคือ ผมขอท่อนแรปใช่ป่ะแล้วก็ คามิวก็แบบ แมวแล้ว ใช่ป่ะ แบบไอ้เหี้ยยืนเต้นแล้วอะ คือแบบมึงไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวมึงแรปเสร็จมึงร้องเพลงเสร็จมึงยืนเต้นต่อ baby ใช่ป่ะ โอ้โห กูเล่น16 นาที0 kill 0 assist รองเท้าก็ไม่ใส่ไอ้เหี้ย กูบริจาคเงินให้มึงได้กูบริจาคก็เนี่ยไอ้สัตว์ เอาไป assist แรก ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับเราได้ชนะแล้วครับเราชนะแล้วทุกคน ไปครับผม let's go let's go ครับผมอย่าไม่ต้องอยากให้คามิว มึงเดี๋ยวกูล้างอันนี้ให้ด้วยโอ้อุ้ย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 อะไรอะไรอะไรอ่ะอ้าวลองแค่มะละกอไอ้เหี้ยไปครับ let's go bitch โอเคเผาไปต่อไอ้เหี้ยไปกับดาเลส save ปะวะตอนนี้ save มั้งไอ้เหี้ยเอ้ยไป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 กูให้โอกาสมึงอีกรอบนึงก่อนฮะคามิวไม่ครับคามิวร้องเพลง คามิวร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาเลยเว้ยที่จริงแล้วเนาะมีแต่โอที่รักแมวไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเขาผมโดนป้อมนะ <laughs> End this shit ทุกคน let's go โอ้โอเคได้อยู่โอเค เอลเดอร์ที่อยู่กี่นาทีคะจำไม่ได้เหมือนกันแล้วครับคุณเกรซแล้วก็ชนะทุกคน